และนี่ก็คือโอกาสที่คุณจะได้เจอคนที่แสนดีที่สุดบนโลกใบนี้ ถามว่าทำไมกล้าพูด ไพ่ใบนี้ใบหนึ่ง Fall into Wonderland เป็นจุดที่เราไปอยู่ในโลกแห่งอะไร ใครที่อ่านนิยาย ใครที่อ่านดูซีรีส์แบบว่าแนวตั้งบ่อยๆ คุณจะรู้เลยว่าพระเอกเนี่ยไม่มีจริงหรอก นางเอกไม่มีจริงหรอกแบบนี้ แต่จริงๆแล้วคุณกำลังจะไปเจอคนนั้นค่ะ คนที่คุณถาม universe หรือคิดในใจเสียงดังแบบแพ้สิ่งในหัวว่า ฉันจะได้เจอคนแบบนี้จริงหรออาจักรวาลก็เลยส่งมาให้ จักรวาลเลยส่งมาให้ค่ะ ให้คุณไปหลงตุบหล่นทับใครสักคนแล้วเขาก็อุ้มคุณไปดูแลนะคะ เป็นความหมายที่ดีมากๆ เพราะว่าไพ่ข้างหลังนี้ เป็นคนที่จะได้สิทธินั้น ถ้าคุณอยู่ในเกณฑ์พลังงานที่แม่หมอทัก คุณได้ไปเลย แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ กดติดตามแม่หมอด้านข้างนะคะ นี่คือช่องจริงนะคะ เพราะว่าช่องจริงจะต้องมี เงื่อนไขอยู่2ข้อ 1 คือแม่หมอชื่อพัชชานะคะ ใครที่แบบอยากดูดวงส่วนตัว ถามกันเลยชื่อพัชชาประสิทธิ์อะไรไหม2นะคะ บ้านติดต่อที่เดียวในการขอดูดวงถ้าไปที่อื่น และช่องชื่อช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องชื่อที่ติดต่อตามช่องด้วยนะคะ ถ้าเป็นชื่ออื่นไม่ใช่นะจ๊ะ ลูกดวงแม่หมอโดนถูกมิจจี้เยอะมิจจี้เจอเยอะมากๆ เลยต้องมาปกป้องลูกดวงแม่หมอนะคะ เพราะว่าตอนนี้โดนกันหลายท่านมาก เลยต้องออกมาพูดนะคะอ่ะดังนั้นเรามาฟังกันต่อในคำทำนายนี้นะ ทีนี้ช่องจริงและช่องจริงแล้วกดติดตามแม่หมอกันไว้นะคะ Fall into Wonderland หมายถึงสภาวะที่คุณได้ทิ้งตัวได้อยู่ในโลกแฟนตาซี อยู่ในโลกที่คุณต้องหยิกเนื้อหยิกแก้มดีว่านี่ความฝันหรือว่าเรื่องจริงวะเนี่ย มันเป็นเรื่องจริง และอันนี้นาซานะคะ เป็นนาซารุ่นสีแดงทำพิเศษเอาไว้ห้อยตรงคอ ซึ่งจะช่วย protect สะท้อนพลังงานลบใครที่คิดไม่ดีกับคุณ มันกระทบทั้งจักระหัวใจและจักระคอ ทีนี้ในช่วงดวงของคุณนะคะ มันจะมีช่วงในเรื่องของคำกระทบกระทั่งเรื่องของจิตใจ เดี๋ยวหมอตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ใครสนใจกดในตะกร้าได้เลยนะคะ นี่น้องห้อยอยู่ตรงนี้ เป็นสร้อยที่น่ารักมาก กดในตะกร้าคุณดูว่าของจริงอ่ะ ของจริงมันน่ารักมาก รายละเอียดคือเก็บดีสุดๆเลย เดี๋ยวแม่หมอให้ดูตอนท้ายอ่านคำทำนายก่อน พลังงานที่ลูกดวงแม่หมอจะได้เป็นเจ้าของคำทำนายนี้ และสมหวังในคำทำนายนี้ ข้อแรก คุณจะเป็นคนที่นึกถึงคนอื่นเสมอ อันนี้ข้อแรก ข้อที่2คุณเป็นคนที่ฉลาดในเรื่องของการลงทุนหรือการรอ พอมันเป็นเรื่องการใช้เงิน พอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรต่างๆ คุณจะคิดและตัดสินใจดีมากๆ และคุณค่อนข้างเป็น introvert สำหรับแม่หมอ ถามว่า introvert วัดจากอะไร อยู่กับเพื่อนที่สนิทมากคุณจะพูดไม่หยุด แต่ถ้าเกิดอยู่กับคนที่รู้จักหรือเป็นเพื่อนที่แบบอยู่วงนอก คุณจะเงียบ แล้วก็อยากกลับบ้านเร็วด้วย เป็นประเภทที่ว่าไม่ได้อยากชอบอยู่ข้างนอกนานๆ ชอบกลับบ้านนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ หนึ่งไม้เป็นคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์ มีจินตนาการ มีอะไรอย่างเงี้ย ผุดขึ้นมาคิดนอกกรอบ คิดแบบ think out of the box นะคะ คิดอะไรที่มันแบบเป็นจินตนาการ แล้วก็คนช่างฝัน อาจจะมีความรู้สึกว่าสัมผัสได้ถึงจินตนาการ สัมผัสได้ถึง energy ของคนคนนั้นที่เราคุยด้วย พูดคุยด้วย หรือแลกเปลี่ยนด้วยนะคะ หรือแม้กระทั่งอาจจะมีความสนใจในเรื่องไพ่ เรื่องหินพลังงาน หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับสายทางจิตวิญญาณ เอาหมด ใครที่สายมูอยู่คลิปนี้ได้เลย เพราะว่า7ถ้วยกับ1ไม้คืออะไรว่าดี ฉันก็ว่าดีหมด เป็นคนที่รู้สึกว่าเราก็เป็นของเราอย่างนี้ซึ่งเราอ่ะถือเขาเรียกว่ากฎข้อนึงแก่นของเราว่าการที่เราเป็นอย่างนี้รสนิยมแบบนี้มันไม่ไปเดือดร้อนใครก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะคะแล้วเรารู้สึกว่าคุณเป็นคนเมตตาเพราะว่าทำอะไรเป็นตัวขึ้นมาว่าคุณเป็นคนที่ ใส่ใจคนอื่นมากๆ take care ต่อให้คุณขี้รำคาญขนาดไหนก็แล้วแต่เราเห็นว่าคุณก็ยังคงช่วยเหลือ support นะคะในหลายๆอย่างนะคะแล้วรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าคุณมีภาวะความเป็นผู้นำนะคะราศีดังต่อไปนี้จะอยู่ในคำทำนายนี้หมดธนูยกมือพิจิกยกมือนะจ๊ะยกมือเลย2ราศีนี้เกณฑ์รวยจ้ะ2ราศีนี้เกณฑ์รวยนะคะคนเกิดวันจันทร์วันอังคารนะคะกับคนเกิดวันศุกร์จะอยู่ในคำทำนายนี้หมดเลยนะคะแล้วก็ราศีอีก3ราศีที่หมอจะพูดคือราศีกุมราศีมังกรแล้วก็ราศีเมถุนนะคะกับขออีกราศีหนึ่งแล้วกันราศีเมษจะอยู่ในคำทำนายนี้หมดเลยจะสมหวังหมดเลยนะคะแต่ถ้าใครคิดไม่ออกไม่ตรงสักอย่างเช็ค energy โดยรวมก่อนนะคะว่าใช่ตามที่ลักษณะแม่หมอทักไหมคนเกิด แม่หมอจะพูดว่าคนเกิดวันพฤหัสแม่หมอพูดไปยังเกิดพฤหัสด้วยนะคะทีนี้เราจะมาพูดกันต่อเนอะทีเนี้ยการที่คุณจะไปเจอคนที่ลักษณะที่ดีมากๆเนี่ย ดูซิว่าเขาอะดีแบบไหนขนาดไหนถึงแม่หมอรู้สึกตื่นเต้นแล้วถึงจะต้องขั้นเปิดไพ่นะคะเดี๋ยวแม่หมอนั่งเปิดไพ่ระหว่างนี้กดติดตามนะคะใครอยากพิมพ์น้อมรับคำทำนายพิมพ์ได้เลยอ้าวเป็นคนศีลเหมือนกันนี่ขึ้น Temperance ใจดีเหมือนกันนะคะเป็นคนมีความเป็นผู้นำตำแหน่งใหญ่โตพอสมควรนะคะมีตำแหน่งมีอาชีพที่แบบค่อนข้างมั่นคงนะคะเดี๋ยวหมอตั้งไพ่ตั้งอันนี้ไว้ตรงนี้ใครสนใจดูดวงก็มาหลังบ้านได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูต่ออุ้ยรวยจริงด้วยก็ว่าอยู่สายเปย์ คือเขาไม่อิดออดเลยไม่ต้องให้คุณมานั่งร้องขอ คุณเดือดร้อนอะไรปุ๊บเขารู้งานจ่ายเลย ออกเลย ทำให้เลยไม่ให้คุณปวดหัวเนี่ยรักคุณรักเดียวใจเดียวอ่ะ ถามว่ามีสิทธิ์ที่อายุมากกว่าไหมมีสิทธิ์ที่จะอายุมากกว่าแต่เขาจะดูหนุ่มกว่าวัยคุณเห็นตัวเลขเขาแล้วคุณจะตกใจเพราะว่าเขาดูแลตัวเองค่ะคุณขา เขาเป็นคนเชื่อในเรื่องจักรวาลเชื่อในเรื่องความเชื่อ manifest เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้ไหมไหว้ดีหมดทุกอย่างดีหมดทุกอย่างมันต้องมีข้อเสียบ้างสิคนละ เขาดูมีความลึกลับซับซ้อนนิดนึงนะคะบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่แบบคุยหัวข้อ topic ที่คุณรู้สึกว่าอาจจะตามไม่ถึงแต่ไม่เป็นไรคนคนนี้เป็นคนอธิบายเป็นขอแค่คุณตั้งใจฟังสิ่งที่คนนี้ไม่ชอบคืออะไร คือเขาไม่ชอบคนที่ไม่พยายามสิ่งที่มันแบบเขารู้สึกว่าไม่ชอบเลยอ่ะคือคนที่ไม่พยายามเอาแต่บ่นอย่างเดียวแล้วก็เป็นคนที่ ลำบากเท่าไหร่ไม่ว่าแต่ขอผลลัพธ์ที่สำเร็จไม่สนใจว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมขอให้มันสำเร็จคือคนนี้เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานมากฉะนั้นคนที่เขารู้สึกว่าจะต้อง มันอดทนไม่ไหวแล้วจุดอ่อนก็คือเขาต้องด่าไอ้คนแบบว่าเหมือนมองเหยียดเลยอะคนที่แบบว่าไม่พยายามที่เรียนเพราะว่าใครเขาอะกว่าจะมาถึงตำแหน่งนี้จุดนี้ได้อะเขาผ่านอะไรมาเยอะมากถามว่าแม่หมอคนนี้ราศีอะไรหนูเริ่มอยากรู้แล้วได้ค่ะ you got it จัดไปนะคะก็มีราศีธนูนะที่แม่หมอมองมีราศีธนูมีราศีมีนนะคะที่แม่หมอมองเห็นคือโอเค มีกรกฎด้วยนะคะมีกรกฎมี ว้าว ที่แม่หมอเห็นอีกอย่างหนึ่งนะชาวราศีเนี่ยก็คือชาวราศีกัน กันอยู่ไหมถ้า ชาวราศีกันใครฟังคลิปนี้อยู่นะลองมาบอกทีว่านิสัยคุณคือเป็นคนที่ต้องเจออะไรที่มันยุ่งยากยุ่งเหยิงอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าคุณทำเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเล็กได้แล้วก็จัดการเคลียร์อะไรได้เร็วพอสมควรแล้วก็อีกชาวราศีหนึ่งที่น่าสนใจที่แม่หมออ้ำอึ้งคือเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาเป็นแบบค่อนข้างเหมือนต้องวางดูรอบทิศมากนะคะก็คือชาวราศีตุลชาวราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่ ตัดสินหรือว่าเป็นอะไรที่มองความเสมอภาคเป็นตัวตั้งและบางทีความวุ่นวายบางอย่างมันทำให้เขาว่าต้องหาจุดลงตัวที่มันเป็นตรงกลาง 50-50 กันนะคะอ่ะทีนี้ถามว่าอ่ะแม่หมอแล้วคนนี้จะได้เจอเมื่อไหร่คนนี้จะได้เจอเมื่อไหร่นะคะน่าจะเป็นช่วงวันที่พระจันทร์เต็มดวงอ่ะเขากลายเป็นหมาป่าหรอคะไม่รู้สิคะ <laughs> ไพ่ไม่ได้บอกกำกวมค่ะแต่มันมีคำว่าเลข7อยู่นะคะก็ลองไปตีความหมายดูเนาะ อ่ะแต่ว่าถ้าใครที่ฟังคลิปนี้จบนะคะอยากเล่นกระบวนการเจอไวๆเอาอันนี้ไปใส่นะคะอันนี้เดี๋ยวป้าจะบอกให้ว่าคืออะไรอันนี้คือนาซาที่นี่คุณดูซะก่อน เก็บรายละเอียดดีมากและดวงตาสีแดงเนี่ยช่วยในเรื่องอะไรคะอันนี้ช่วยในเรื่องเพิ่มพลังทำให้เรามีค่าพลังงานที่มั่นคงดูแบบเขาเรียกว่าน่าเชื่อถือแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นชิ้นเล็กๆแบบเนี้ยเวลาใส่มันดูไม่น่ากลัวมันดูน่ารักแต่ค่าพลังงานที่แม่หมอสัมผัสได้คือเป็นค่าพลังงานที่แบบเอาไว้สะท้อนพลังงานลบคนที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เราคนที่เขาแบบ คืองานเราเป็นงานเจรจาถ้างานเราไปยิ่งการเจรจาการพูดคุยการประสานงานนะคะการใส่อันนี้ไว้จะทำให้เราแบบว่าครอบคลุมเพราะว่าทุกคนนะพุ่งมาหาเราใช่ไหมแล้วบางทีอ่ะพลังงานลบมันเยอะเต็มไปหมดคุณการใส่จี้ตรงนี้มันจะช่วยปกป้องจากกะคอเขาถึงดีไซน์ออกมาให้เป็นแบบลูกกลมๆอันนี้นะคะ ลูกกลมๆเต็มไปหมดเลยรอบทิศรอบทาง360องศาช่วยในเรื่องป้องกันจักระหัวใจและทำให้คุณเข้าสู่กระบวนการความดึงดูดกฎของแรงดึงดูดคืออะไรพอสีแดงแล้วมันดึงดูดให้คุณมีความมั่นคงฉะนั้นพลังงานของคุณจะไปดึงดูดคนคนนี้ที่แม่หมออ่านเข้ามานะคะและรวมถึงโอกาสทางการเงินอย่างอื่นด้วยสีแดงคือทำให้เราโดดเด่นแล้วทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า connection ต่างๆเข้ามาหาเรามากขึ้นนะคะถึงบอกว่าการสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญความมั่นใจหรือว่าความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นภาพลักษณ์ที่ดีฉะนั้นการใส่สร้อยอันนี้ติดตัวไว้ระยะยาวเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะคะอันนี้แม่หมอลองมาใส่แล้วรู้สึกว่ามันมั่นใจในการสื่อสารหรือพูดคุยหรือความตรงไปตรงมามากขึ้นด้วยความที่แม่หมอต้องคุยกับลูกดวงบ่อยๆเนอะแล้วทำคลิปบ่อยๆการใส่ตรงเนี้ยมันช่วยได้จริงๆนะคนมันช่วยได้เยอะมากเลยอ่ะก็ลองกดในตะกร้าดูนะจ๊ะใครที่รู้สึกว่าต้องทำงานเจรจาทำงานอยู่กับแบบนำเสนอบ่อยๆนะคะอ่ะก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ อ่ะแม่หมอห้อยก่อนส่วนใครที่ฟังถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะแม่หมอบอกได้เลยว่า รอใส่อันนี้ก่อนรอใส่อันนี้ให้เรียบร้อยเพราะว่า8ไม้คืออยากมากันใช่ไหมดูทรงแล้วเนี่ย8ไม้เนี่ยรีบเร่งกันเลยแล้วก็ลูกดวงก็ดูทรงแล้วว่าอยากจะรู้อะไร detail มากกว่านี้อีกโอเคแม่หมอรู้ใจลูกดวงนั้นมาเลยตอนแรกบอกว่าให้ใส่อันนี้ก่อนแต่ดูท่าทางแล้ว <laughs> ลูกดวงต้องการมาหาแม่หมอไวๆฉะนั้นกดติดตามแล้วก็มาตามนี้ได้เลยนะคะแม่หมอก็จะดูแลคุณด้วยความเขาเรียกว่าเต็มที่ในคลิปยังไงหลังบ้านแบบนั้นแต่ว่าจะเจาะของคุณ 100% นะคะไม่ใช่เป็นการอ่านภาพรวมจ้าขอให้ทุกคนมีความสุขคำทำนายแล้วมาเจอกันในคลิปใหม่นะคะ